อันนี้น้ำยาล้างรถ ส่วนอันนี้เป็นน้ำยาเคลือบเงา ใช้ตัวนี้ก่อน นะครับแล้วค่อยเคลือบเงาด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ ก็โอเคครับเนี่ยฮะฉีดไปเลย จากนั้นเราก็ใช้ผ้าครับขัด ขัดให้แห้งนะ น้ำยาตัวนี้ก็จะไปเคลือบนะครับเคลือบชิ้นงาน มันช่วยยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ทำให้พวกชิ้นงานเนี่ยมันเงางาม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็มีอ่า เป็น ผลิตภัณฑ์นะครับที่ เห็นบ่อยเลยนะ ทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Shopee นะ เห็นผ่านตามาบ่อยมากเลย ก็เลยซื้อมาลองใช้นะครับ นั่นก็คือนี่นะฮะ เป็น ผลิตภัณฑ์ล้างรถนะครับของ สาม เอ็ม นะ อ่า แล้วก็จะเป็น น้ำยานะครับ อ่า เคลือบเงา นะครับผมของ สาม เอ็ม ก็ ความพิเศษของเจ้าน้ำยานะครับ น้ำยาทำความสะอาดของ สาม เอ็ม นะครับ ก็คือ เจ้าน้ำยาตัวนี้มันจะเป็นแบบสูตรผสมแว็กมาแล้วนะครับผม ก็คือ เวลาทำความสะอาดเนี่ยเราไม่ต้องเอาไปผสมอะไรเลยนะครับก็คือแกะจากถุงเนี่ย แล้วก็ใช้ล้างรถได้เลยนะครับ ก็เจ้า น้ำยาล้างรถนะครับของ สาม เอ็ม ตัวนี้เนี่ย ก็มีหลายขนาดนะครับ อันนี้เป็นสูตรเหมือนทดลองใช้นะครับ ผมได้มาในราคาประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท ยี่สิบสี่ บาทนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวมาลองใช้กันดูนะครับพอดี น้ำยาล้างรถตัวเก่าเนี่ยหมด อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ ผมซื้อมาทดลองใช้เองนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเป็น ตัวเคลือบเคลือบเงานะครับผมปกติผมก็ล้างรถเสร็จก็จะใช้เคลือบเงา นะครับ ก็เลยซื้อมาลองดูเลยนะ ทั้งคู่เลยนะครับ จากร้านเดียวกันเลยนะ อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะถ้าจำไม่ผิด นะครับ เป็นเคลือบเงา อันนี้ใช้หลังจากที่เราล้างรถเสร็จแล้วนะ ล้างรถเสร็จแล้วเราก็เคลือบนะเพื่อความเงาเข้าไปอีกนะครับผม อ่านี่สองตัวนี้ อันนี้น้ำยาล้างรถ ส่วนอันนี้เป็นน้ำยาเคลือบเงา ใช้ตัวนี้ก่อน นะครับแล้วค่อยเคลือบเงาด้วยเจ้าตัวนี้นะครับ ก็โอเค ก่อนอื่นก็ต้องทำการล้างรถก่อนนะ ก็ผมอาจจะตั้ง time lapse นะครับ เดี๋ยวล้างรถ ด้วยเจ้าน้ำยาตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูหลังจากใช้กัน นะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคนะครับ เมื่อเรา ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำผ้าแห้งนะครับมาเช็ดนะครับคราบน้ำนะครับ เพื่อให้ชุดสีเนี่ยมันแห้งสนิท เพื่อที่ต่อไปเนี่ย เราจะได้ใช้เจ้าน้ำยาเคลือบเงาต่อนะครับผม ก็โอเคเดี๋ยวเราใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดน้ำก่อนสักครู่หนึ่ง
A few minutes later.
โอเคนะครับ เราทำการเช็ดนะครับ พวกคราบน้ำคราบอะไรเนี่ยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า มันก็ดู เลี่ยมขึ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวเราต้องเอารถนะครับ เข้ามา พักไว้ในร่มก่อนนะครับ เพื่อให้ชุดสีมันเย็นลง นะครับ เพราะว่านี้มันตากแดดแล้วมันร้อนนะครับ เพื่อให้ชุดสีมันเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะมา เคลือบเงากันนะครับผม ก็สำหรับน้ำยาล้างรถนะครับของ สาม เอ็ม ตัวนี้นะครับผม เมื่อใช้เสร็จแล้วเนี่ย เราเราตัดใช้แล้วเนี่ย เราก็เทใส่พวกฟอกกี้หรือว่าขวดนะครับ ไว้ใช้ในงวดต่อไปได้นะครับ ถือว่าสะดวกนะ ไม่ต้องผสมอะไรเลย แกะออกจากซองใช้ได้เลย นะครับ มีความหอม ในตัวอยู่แล้วนะครับ สามารถทำความสะอาดแล้วก็เคลือบเงาไปในตัวนะครับ จริงๆใช้แค่ซองนี้ซองเดียวก็จบแล้วนะ รถก็เงาขึ้นแล้วนะ แต่เราถ้าเราใช้คู่กับเจ้าตัวเคลือบเงาตัวนี้นะครับ อ่า สเปรย์เคลือบเงาตัวนี้จะยิ่งเงางามขึ้นอีกนะครับ รถผมนี้ก็ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ก็ประมาณ หก ปีนะ ประมาณ ห้าหก ปีก็ยังเงาอยู่ เพราะว่า ใช้แว็กนะครับ เคลือบตลอดนะครับ ก็โอเคเดี๋ยว ตัดภาพไปตอนที่ชุดสีมันเย็นลงวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคลือบเงาให้ดูกัน
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ชุดสีก็แห้งแล้วก็เย็นแล้วนะ เราเอามาจอดพักไว้ในร่มนะครับ ให้ชุดสีมันแห้ง ก่อนที่เราจะมาเคลือบนะครับ ด้วยเจ้าน้ำยานะครับ อ่า เคลือบเงารถนะครับ สอง สาม เอ็ม นะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ถุงมือด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันระคายผิวหรือเปล่านะครับ เผื่อบางคนแพ้นะ ก็โอเคนะครับ เราก็จะไปฉีดที่ชุดสีนะครับ ที่เราต้องการจะเคลือบ หรือว่าเราจะฉีดใส่ผ้า นะ ฉีดใส่ผ้าแล้วไปเช็ดตามชิ้นงาน ที่เราต้องการก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะ ลองทำให้ดูนะครับผม ก็โอเคนะครับผม เราก็ มาเคลือบเงากันนะครับผม ก่อนอื่นก็เขย่าก่อนนะ แล้วก็ฉีดไปที่ชิ้นงาน หรือจะฉีดใส่ผ้าก็ได้นะ เดี๋ยวผม อันนี้ผมจะลองฉีดที่ชิ้นงานให้ดูนะครับผม นะครับ ก็โอเคครับเนี่ยฮะฉีดไปเลย จากนั้นเราก็ใช้ผ้าครับขัด ขัดให้แห้งนะ น้ำยาตัวนี้ก็จะไปเคลือบนะครับเคลือบชิ้นงาน มันช่วยยืดอายุการใช้งานแล้วก็ทำให้พวกชิ้นงานเนี่ยมันเงางาม อ่าก็โอเคเนี่ยประมาณเนี้ย นะครับ ฉีดแล้วเราก็ขัดขัดขัด ขัดให้น้ำยาที่เราฉีดไปเนี่ยมันแห้ง แล้วมันก็จะเคลือบชิ้นงานของเรา อ่าโอเคนะประมาณนี้นะ ถ้าใครไม่สะดวกฉีดที่ชิ้นงานก็ฉีดใส่ผ้าครับแล้วก็มาขัดขัดเอาก็ได้นะ ก็โอเคเดี๋ยวผม ขออนุญาตตั้ง time lapse นะครับแล้วเดี๋ยวจะฉีดแล้วก็ ขัดชุดสีให้ทั่วทั้งคันเลยนะ โอเคนะครับเราทำการเคลือบน้ำยา สาม เอ็ม นะครับเคลือบเงา สาม เอ็ม เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ดูนะครับดู มันเงาขึ้นเยอะเลยนะ เจ้าน้ำยาเคลือบเงาตัวนี้จะทำให้ให้ชุดสีนะครับมันดูลื่น ดูมันวาวนะครับผม ยืดยืดอายุการใช้งานไปได้อีก นะครับผม ค่อนข้างเงาเลยนะมันจะเช็ดเช็ดพวก คราบน้ำคราบอะไรก็ออกนะครับ ดูมันมันแวววาวมากเลยนะ ถือว่าคุ้มครับกับราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะ ประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่บาทที่ผมซื้อมานะครับก็เงา จริงๆนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเทสให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะผมซื้อมาทดลองใช้เองนะครับเห็นมีโฆษณาทั้งใน TikTok แล้วก็ Shopee นะ เด้งขึ้นมาบ่อยมากก็เลยลองซื้อมา ใช้ดู นะครับ ก็โอเคนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้า ตัวเคลือบเงานะครับผม ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทนะที่ผมซื้อมานะ ก็มีขายทั้งใน Shopee Lazada หรือว่าใน TikTok ก็ลองหาดูนะน่าจะมีคนขายอยู่เห็น ไลฟ์สดขายกันบ่อยเลยนะเปิดมาก็เจอเด้งขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น น้ำยาล้างรถนะครับผสมแว็ก อันนี้จะเป็นซองเล็กสุดนะราคายี่สิบสี่บาท จะมีหลายไซส์นะครับมีไซส์ใหญ่กว่านี้อีก เป็นแบบขวดก็น่าจะมีนะครับผมแบบนี้แต่ถ้า ใคร สะดวกซื้อแบบนี้มาก็ได้นะถูกดีครับแล้วก็มาใส่ขวดเอาเองก็ได้นะ ผมซื้อมายี่สิบสี่บาทนะอันนี้เป็นสองร้อยมิลลิลิตร นะครับผมของ สาม เอ็ม ก็โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม เป็นการทดลองใช้เจ้าน้ำยาของ สาม เอ็ม ดูนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ